สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ภาษาไทย เรื่องตัวเลขไทยในอดีตนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่ามีคำนะคะที่มีความหมายเช่นเดียวกับตัวเลขเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ หมายเลข1เราจะใช้คำว่าเอกค่ะ ยกตัวอย่างสำนวนนะคะ เพชรน้ำหนึ่งค่ะ เพชรน้ำเอกค่ะ เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เหมือนกันก็คือดีเป็นพิเศษยอดเยี่ยมค่ะ คำว่าเอกนะคะ สามารถอ่านออกเสียงได้ว่าเอก เอกะ เอกะนะคะ แล้วก็ยังมีคำที่แปลว่าหนึ่งอีกก็คือคำว่าเอกาค่ะยกตัวอย่างคำนะคะ คำแรกคือคำว่าเอกภาพ มีความหมายว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ คำที่สองคือคำว่าเอกาธิปไตยนะคะ มีความหมายว่าระบอบการปกครองนะคะ ที่ถือคนคนเดียวเป็นใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะคือเลข2ค่ะ เลข2นะคะ เราจะใช้คำว่าโทค่ะ แต่ก่อนนะคะในอดีตเราเรียก2ของหมายเลขโทรศัพท์ว่าโทนะคะ เนื่องจากว่าเราเรียกตามทหารเรือ เวลาที่ทหารเรือทำงานอยู่กลางทะเลนะคะ มักจะมีเสียงคลื่นลมนะคะ หรือเสียงเครื่องจักรที่รบกวนการสั่งการนะคะ ดังนั้นเนี่ยการตอบโต้กันเนี่ยจึงต้องใช้เสียงที่ดังกว่าปกตินะคะและการออกเสียงพยัญชนะหรือเสียงสระที่คล้ายคลึงกัน ก็จะทำให้การได้ยินเนี่ยเกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคือคำว่าเอ็ดนะคะ ซึ่งจะคล้ายกับคำว่า7ดังนั้นเนี่ยทหารเรือจะพูดคำว่า11นะคะ ว่า11 21เป็น21นะคะ และ2เนี่ยก็เป็นคำที่มีเสียงสอเสือนะคะ เช่นเดียวกับ3นะคะ ทหารเรือเนี่ยจึงออกเสียงโทแทน2นะคะ ซึ่งได้มาจากวรรณยุกต์ในภาษาไทยที่เรียงลำดับจากเอกโทตรีจัตวาค่ะ นอกจากโทแล้วนะคะ ยังมีคำว่าทวินะคะ ที่แปลว่า2นะคะ ยกตัวอย่างคำค่ะ คำแรกคือคำว่าทวิชาตินะคะ มีความหมายว่าผู้เกิดสองหนนะคะ คำที่สองคำว่าทวิบทนะคะ มีความหมายว่าสถานที่ซึ่งทางสองทางผ่านกันค่ะ ต่อมานะคะคือหมายเลข3ค่ะ หมายเลข3นะคะ เราจะใช้คำว่าตรีค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะ คือคำว่าตรีศูลค่ะ เป็นอาวุธอันทรงพลังประจำกายของศิวะมหาเทพนะคะ คำว่าตรีแปลว่า3นะคะ ส่วนคำว่าศูนย์เนี่ยหมายถึงปัญหาหรือความทรมานนะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วเนี่ยตรีศูลจึงมีความหมายว่าการบรรเทาความทุกข์3ประการนะคะ ที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ ได้แก่1คือทุกข์ทางกาย2คือทุกข์ทางจิต และ3คือทุกข์จากภัยธรรมชาติค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คือคำว่าตรีโลกค่ะ หมายถึงภพทั้ง3นะคะ คือกามภพ รูปภพ อรูปภพนะคะ ตามไสยศาสตร์หมายถึงสวรรค์ มนุษยโลก และบาดาลค่ะ ต่อมานะคะคือหมายเลข4ค่ะ หมายเลข4นะคะ เราจะใช้คำว่าจัตวาค่ะ นอกจากจัตวาแล้วนะคะ ยังมีคำว่าจัตุ จัตตุ จาตุนะคะ ที่แปลว่า4นะคะ ยกตัวอย่างคำค่ะคำว่าจัตุโลกบาลนะคะ หมายถึงผู้รักษาโลกใน4ทิศนะคะ ก็คือทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คือคำว่าจตุรงค์นะคะ มีความหมายว่าเหล่าสี่เหล่านะคะ ก็คือเหล่าช้าง เหล่าม้า เหล่ารถ แล้วก็เหล่าลาภนะคะ ต่อมานะคะคือหมายเลข5ค่ะ หมายเลข5เราจะใช้คำว่าเบญจค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะ คือคำว่าชามเบญจรงค์นะคะ หรือเครื่องเบญจรงค์นะคะ ที่มีแม่สีทั้ง5ก็คือ1สีดำ 2สีแดง 3สีขาว 4สีเขียวหรือสีคราม แล้วก็5สีเหลืองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คือคำว่าเบญจกัลยาณีค่ะ ที่มีความหมายว่าหญิงที่มีลักษณะงาม5ประการนะคะ คือ1ผมงาม 2เนื้องาม เนื้องามในที่นี้คือเหงือกและริมฝีปากแดงงามนะคะ 3ฟันงาม 4ผิวงาม 5วัยงาม วัยงามในที่นี้คือดูงามในทุกๆวัยค่ะ ต่อมานะคะคือหมายเลข6การเขียนหมายเลข6นะคะ จะเขียนโดยการใช้ตัวฉอฉิ่งนะคะ เพียงตัวเดียว แต่ตัวนี้เนี่ยสามารถอ่านออกเสียงได้3เสียงเลยนะคะ ก็คือฉอ ช่อ หรือฉะค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะ คำว่าชกามาพจรนะคะ หรือชกามาวจรนะคะ มีความหมายว่าสวรรค์6ชั้นนะคะ ได้แก่ 1 ชั้นจาตุมหาราชนะคะ หรือชั้นจาตุมหาราชิกนะคะ หรือชั้นจาตุมหาราชิกานะคะ ชั้นที่2คือชั้นดาวดึงส์ ชั้นที่3คือชั้นยามา ชั้นที่4คือชั้นดุสิต ชั้นที่5คือชั้นนิมมานรดีนะคะ และชั้นสุดท้ายชั้นที่6คือชั้นปรนิมมิตวสวัสดี ต่อมานะคะคือหมายเลข7ค่ะ หมายเลข7นะคะ เราจะใช้คำว่าสัปตะ สัตหรือสัตตะค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คือคำว่าสัตหีบนะคะ สัตตะแปลว่า7นะคะ ส่วนหีบก็หมายถึงหีบนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคำว่าสัตหีบก็น่าจะแปลว่าหีบ7ใบนะคะ ซึ่งสอดคล้องตามตำนานประวัติของเจ้าแม่แหลมเทียนนะคะ ว่าได้นำพระราชาลงในหีบ7ใบเพื่อหลบหนียักษ์ค่ะ แต่อีกหลักฐานหนึ่งนะคะมาจากกองประวัติศาสตร์ทหารเรือนะคะได้ระบุว่ารัชกาลที่ 6 ได้พระราชทานนามนะคะว่าสัตหีบเนื่องจากว่าพระองค์เนี่ยทรงเห็นเกาะ7เกาะนะคะเป็นที่กำบังให้แก่หมู่เรือได้ดีนะคะดังนั้นคำว่าสัตหีบเนี่ยจึงหมายถึงที่กำบัง7แห่งนะคะอันหมายถึงเกาะต่างๆก็คือ 1 เกาะพระ 2 เกาะยอ 3 เกาะหมู 4 เกาะเตาหม้อ 5 เกาะเนน 6 เกาะสันฉลามและ 7 เกาะเลาค่ะ ตัวต่อมานะคะคือหมายเลข8นะคะ หมายเลข8เราจะใช้คำว่าอัดค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะคือคำว่าอัฐบริขารค่ะคือเครื่องใช้สอยของพระภิกษุนะคะในพระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีอยู่8อย่างนะคะก็คือ 1 สบง 2 จีวร 3 สังฆติ 4 บาท 5 มีดโกนหรือมีดตัดเล็บ 6 เข็ม 7 ประคตเอวและ 8 กระบอกกรองน้ำค่ะ ต่อมานะคะคือหมายเลข9หมายเลข9นะคะเราจะใช้คำว่านบค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะก็คือนพเก้านะคะ จะมีอัญมณีนะคะทั้งหมด9ชนิดนะคะชนิดที่1ก็คือมุกดาหารนะคะ2คือไพลิน3คือโกเมน4บุษราคัม5เพทาย6ทับทิม7ไพฑูรย์8มรกตและ9คือเพชรค่ะ สุดท้ายนะคะคือเลข10ค่ะ เลข10เราจะใช้คำว่าทศค่ะ ยกตัวอย่างคำนะคะคือคำว่าทศพิธราชธรรมค่ะคือคุณธรรมประจำตนนะคะของผู้ปกครองบ้านเมืองนะคะซึ่งมีอยู่10ประการนะคะ1ทาน2ศีล3บริจาค4ความซื่อตรง5ความอ่อนโยน6ความเพียร7ความไม่โกรธ8ความไม่เบียดเบียน9ความอดทน10ความเที่ยงธรรมค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคือคำว่าทศกัณฐ์ค่ะทศกัณฐ์เนี่ยจะมี10เศียร10หน้า20มือค่ะ มาทบทวนนะคะทั้งหมดกันใหม่นะคะ ในเรื่องของตัวเลขไทยในอดีตนะคะ1คือเอก2คือโท3ตรี4จัตวา5เบญจะ6ฉอนะคะเวลาเขียนฉอชิงตัวเดียวนะคะแต่สามารถอ่านออกเสียงได้3อย่างเลยก็คือฉอช่อฉะค่ะ7สัตตะ สัตสัตตะ8อัด9นบและ10คือทศค่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะว่านักเรียนจำได้หรือเปล่านะคะถ้า10จะเป็นอะไรคะ คำตอบคือทศค่ะ9ค่ะ นบค่ะ8ค่ะ อัดค่ะ7ค่ะ7จะมี3คำนะคะคือคำว่าสัตตะ สัต แล้วก็สัตตะนะคะ6ค่ะ ง่ายมาก6คือ ฉอ5ค่ะ5ก็คือเบญจะนะคะ4ค่ะ จัตวาค่ะ3ค่ะ ตรีค่ะ2ค่ะ โทค่ะ และสุดท้าย1ค่ะ1ก็คือ เอกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนลองทบทวนความจำของตัวเองดูนะคะตัวเลขไทยในอดีต1ถึง10นะคะนักเรียนท่องได้หรือเปล่าเอกโทตรีจัตวาเบญจะฉอสัตตะอัดนบแล้วก็ทศนะคะ ต่อมาค่ะมาทดสอบความเข้าใจนะคะในเรื่องของตัวเลขไทยในอดีตกันนะคะคุณครูจะให้นักเรียนหาคำตอบนะคะข้อหนึ่งคุณครูจะให้เวลาประมาณ20วินาทีนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะจัตวาคือ4นะคะบวกกับนบคือ9นะคะ4บวก9ได้13นะคะแล้วก็ลบกับทศคือ10นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้คือ3นะคะตัวเลขไทยในอดีตต้องเป็นตรีค่ะ ต่อมานะคะคือข้อ2นะคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะเฉลยกันเลยค่ะ อัดคือ8นะคะลบกับเอกนะคะก็คือ1เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะได้7ต้องเขียนคำตอบว่าสัปตะสัตหรือสัตตะค่ะ ต่อมานะคะคือข้อ3ค่ะจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ ทศนะคะก็คือ10นะคะหารเบญจะเบญจะคือ5นะคะ10หาร5คำตอบได้คือ2นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้จะต้องตอบว่าโทค่ะ ต่อมานะคะก็คือข้อ4นะคะจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เฉลยเลยนะคะ จัตวาคือ 4 นะคะ คูณโท โทคือ 2 นะคะ 4 2 ได้ 8 นะคะ แล้วก็ลบกับโทก็คือ 2 นะคะ 8 ลบ 2 ก็ได้เท่ากับ 6 นะคะ เวลาเขียนคำตอบเขียนตัวฉอชิงตัวเดียวนะคะ แต่สามารถอ่านออกเสียงได้ 3 เสียงเลยก็คือฉอ ช่อ แล้วก็ฉะค่ะ ข้อ 5 นะคะ ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ เรามาเฉลยกันเลย เอกก็คือ 1 นะคะ โทคือ 2 ตรีคือ 3 จัตวาคือ 4 นะคะ1บวก2บวก3บวก4นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ 10 นะคะ จะต้องเขียนว่าทดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะมีความรู้ความเข้าใจนะคะ ในเรื่องของตัวเลขไทยในอดีตนะคะ นักเรียนสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ในหนังสือพาทีนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอนะคะ เรื่องตัวเลขไทยในอดีตเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ